มาลองทั้ง 3 ตัวแล้ว ตัวนี้ที่สุดแล้วครับกับความเร็วเมื่อสักครู่ได้ลองแล้วครับ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีสะดุดไม่มี ร่อนเลยครับ มีความรู้สึกว่าอยู่ในสนามแล้วค่อนข้างจะดีมาก แนะนำครับตัวนี้สำหรับซุปเปอร์คาร์ที่หายางราคาประหยัด บุรีรัมย์นะครับ เรามาทดสอบยาง GITI ยางอันดับ 9 ของโลกนะตอนนี้รุ่น S2 ครับเมื่อกี้เราได้ทดลอง test ยางของ GITI S2 เรียบร้อยแล้วครับ ค่อนข้างจะเกาะถนนและหนึบมาก การทรงตัวและการเลี้ยวในเขาเรียกเปลี่ยนเลนระดับเร็วมาก แล้วก็ไม่ย้วยเลย ตรงนี้ค่อนข้างจะเหมาะกับการขับขี่ทั้งถนนแห้งถนนเปียก ตัวนี้ถ้าคนชอบความเร็วต้องแนะนำครับ S2 ตัวนี้สำหรับ การขับขี่บนท้องถนนและระยะไกลระยะเบรกค่อนข้างดีมากครับ ตัวนี้ GITI P10 ตัว run flat สาย benz นะครับ 275 35 19 USA ปี 24 ยางค่อนข้างเงียบมากครับ ถ้า เอาฉลากออกจะไม่รู้เลยครับว่าเป็น GITI นึกว่าเป็นกลุ่มแบรนด์อันดับโลก 1 หรือ 2 ของโลกเลยครับ แต่ตัวนี้ดีมาก การเกาะถนนและการเปลี่ยนเลนค่อนข้างดี และความเบาของเขาค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าตัวนี้เป็นกึ่งไฮบริด กึ่งไฮบริดค่อนข้างจะตัวเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบอยู่แล้ว ยางค่อนข้างเงียบรับกับสภาพตัวนี้ด้วย แล้วก็การรับน้ำหนักรถค่อนข้างดี extra load ครับความเร็วอยู่ประมาณ 300 ขึ้น ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ แนะนำครับสำหรับผู้ใช้ความเร็วและต้องการความนุ่มเงียบ P10 สำหรับ GITI ครับผมสามเหตุผลนะของ GT นะ แล้วก็ ซุปเปอร์คาร์ต้องใช้นะ ข้อที่ 1 ความเร็วค่อนข้างจะเกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2แรงดันยางหรือลมยางที่ความลมร้อนน่ะมันจะค่อนข้างจะทนความร้อนได้มากระดับ AA แล้วก็การเปลี่ยนเลนค่อนข้างจะ smooth กว่าไอตัวอื่นที่สุดละตั้งแต่ใช้มา 3 ตัว P10 แล้วก็ S2 แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นค่อนข้างจะได้ความเร็วสูงได้3เหตุผลที่ควรใช้ฮะ ตัวนี้ไวกับตัวพวงมาลัยมาก ต้องแนะนำครับ ความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นตัว Y แล้วมี วงเล็บข้างใน แนะนำครับ เอาไว้เจอกัน ตัวนี้ความเร็วมากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ แล้วก็การระยะเบรกค่อนข้างจะดีมากได้double A แล้วก็ระยะการเกาะได้double A นะฮะก็ค่อนข้างดีมาก แล้วก็มีตัวหนึ่ง temperature ตัวนี้ความร้อนในระดับ B เหมาะกับการใช้อุณหภูมิสูงและการความเร็วสูงที่สุดแล้วสำหรับ GTR นะครับ ดีที่สุดในสำหรับความเร็วสูงสุดก็คือมี S2 แล้วก็ P10 แล้วก็ตัว GTR ที่ผมเจอมาลองทั้ง 3 ตัวแล้ว ตัวนี้ที่สุดแล้วครับกับความเร็วเมื่อสักครู่ได้ลองแล้วครับ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีสะดุดไม่มี ร่อนเลยครับ มีความรู้สึกว่าอยู่ในสนามแล้วค่อนข้างจะดีมาก แนะนำครับตัวนี้สำหรับซุปเปอร์คาร์ที่หายางราคาประหยัดและค่อนข้างดี GITI เป็นมอเตอร์สปอร์ตครับ เป็นยี่ห้อต้นๆของโลกที่สามารถจะ วิ่งบนสนามรถแข่งและค่อนข้างจะวิ่ง 25 ชั่วโมง ประมาณ 25 ชั่วโมงแล้วไม่หยุดเลยสามารถที่จะทนความร้อนได้สูง มีไม่กี่ยี่ห้อในโลกครับ และ ความต้านทานความร้อนค่อนข้างจะเยอะตัวนี้ temperature สามารถใช้ตัวนี้ เทียบเท่ากับยางค่อนข้างแบรนด์ดังได้เลย แต่ราคาโครงสร้างไม่ได้แพงครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับ